เคยได้ยินเรื่อง Makkaliphal ไหมครับ ผลไม้รูปร่างเหมือนหญิงสาวที่เล่าขานกันว่าเติบโตในป่าหิมพานต์ ผมเองก็เคยคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่เมื่อไม่นานมานี้ ผมได้คุยกับนักสำรวจป่าท่านหนึ่ง ที่บอกว่าเคยเห็นมันกับตา มัน มันเหมือนเด็กผู้หญิงจริงๆ ผิวขาวอมชมพู นอนอยู่ในเปลือกไม้ เขาเล่าด้วยเสียงสั่นเครือ แต่พอผมเข้าไปใกล้ๆ มันก็สลายกลายเป็นฝุ่น บางคนเชื่อว่าเป็นผลไม้ที่เทพธิดาสร้างขึ้น บ้างก็ว่าเป็นการเล่นตลกของธรรมชาติ แต่ที่แน่ๆ เรื่องเล่านี้ทำให้ผมขนลุกซู่ มีคนบอกว่าถ้าใครได้สัมผัสก็จะโชคดี หรืออาจจะโชคร้ายสุดๆก็ได้ คุณล่ะครับ เชื่อเรื่อง Makkaliphal ไหม หรือคิดว่าเป็นแค่ตำนานที่แต่งขึ้นมาหลอกเด็ก ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เรื่องเล่านี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่น่าค้นหาต่อไป แล้วคุณล่ะครับ มันมีอยู่จริงหรือเปล่า